บทแผ่เมตตาสั้นๆ แต่มีอานุภาพมาก และใช้ได้ทุกที่ทุกเวลา ใครแผ่เมตตาเป็นประจำ มีแต่เจริญรุ่งเรือง เป็นบทแผ่เมตตาของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ หลวงปู่บอกว่าบางครั้งดวงจิตวิญญาณเขามีเวลาน้อย มารอบทสวดแผ่เมตตายาวๆ ไม่ได้ ท่านเลยมอบบทแผ่เมตตาแบบสั้นๆ แต่มีอานุภาพมาก บทนี้เวลาเราไปไหน เห็นหมาแมวข้างถนน อยากแผ่เมตตาสงเคราะห์เขา ก็รวมบุญตนเองก่อน แล้วแผ่เมตตาออกไป พุทธังอนันตัง ธัมมังจักกวาลัง สังฆังนิพพานะปัจจโยโหตุ ไปที่ไหนเห็นคนทุกข์ยาก เห็นสัตว์ลำบาก นึกถึงหน้าหลวงปู่ไว้ แล้วสวดแผ่เมตตาออกไป นอกจากเขาเหล่านั้นจะได้บุญที่เราแผ่ออกไปแล้ว ใจเราก็จะยิ่งเปี่ยมด้วยความสุข มีพรหมวิหารในจิต ทรงความดีตลอด